อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอยู่กับผมนะครับเทพโยนะครับมาดู คู่เอกในรายการนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพฤษภาคมนะครับ หกสิบสาม นะครับ คู่นี้ครับแชมป์สวนสยามนะครับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปข้ามฟรีกับผู้ท้าชิงนะครับเจ้ากะลาชาวพม่านะครับ ใครที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะนะครับอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับนักกีฬากำลังวอร์มนะครับผมจะให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคู่นี้ครับ แดงนี่ก็คือชาวไทยนะครับน้องแชมป์นะครับสวนสยามนะครับ ฝั่งนู้นก็เจ้ากะลานะครับจากพม่านะครับล่าสุดนี้เจ้ากะลาก็พ่ายแพ้ให้กับจีนอุดรนะครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับส่วนน้องแชมป์สวนสยามนะครับ นะครับก็ ล่าสุดนะถ้าไม่แน่ใจนะครับว่าแพ้วัดซันแบ็ก หรือแพ้หนึ่งบางชันสักอย่างนะครับ อ่ะเริ่มนะครับศูนย์ศูนย์นะครับกะลาได้เสิร์ฟก่อนนะครับ อ่ะนะครับศูนย์ ต่อศูนย์นะครับ เงินรางวัลอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ ฝั่งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หน้าซ้ายแชมป์สวนสยาม โอ้โหเป็นแต้มกะลานะครับ ออกขึ้นนำแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับช่วงต้นเกมนะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับ เจ้ากะลาได้เสิร์ฟ หน้าซ้ายครับ โอ้โห เสิร์ฟ นี่ครับน้องแชมป์นะครับสวนสยามนี่ถนัด หัวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตีหัวได้ดีนะครับลากเข้าไปนะฮะ ก็มาวัดกันที่ลูกเสิร์ฟนะครับถ้ากะลาเสิร์ฟไม่กินน้องแชมป์นะครับ โอกาส ที่จะชนะก็น้อยเหมือนกันนะครับศูนย์ต่อหนึ่งครับ หน้าซ้าย ยกขึ้นไปครับ เป็นแต้มน้องแชมป์แน่นอนครับ ไม่รอดนะครับ นะครับตอนนี้สกอร์นะครับ หนึ่งเท่าครับ น้องแชมป์ได้เสิร์ฟ เวลาหนึ่งเท่าครับ น้องแชมป์ได้เสิร์ฟ โอ้โห ลูกเสิร์ฟนะครับ ก็ยังดูเชิงกันอยู่นะครับเพราะว่าน้องแชมป์ก็ไม่เคยเจอกาลานะครับ ในรายการไหนๆไม่เคยเจอกันเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถามว่าทั้งคู่เคยเห็นฟอร์มการเล่นของกันและกันมาแล้วนะครับ โอ้โหลูกหยอดนะครับนี่ครับมาแล้วครับสองต่อหนึ่งครับ เมียนมาปรบมือนะครับกองเชียร์ครับ ได้แต้มแล้วนะครับ ครับผมจะซูมเข้าอีกนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ครับสองต่อหนึ่ง เมียนมาขึ้นนำ หน้า โอ้โหลูกเสิร์ฟครับ เป็นสามต่อหนึ่งครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟดีครับ น้องแชมป์เนี่ยยืนดูเลยนะครับคือลูกนี้นะครับพลิกเน็ตมาเลยครับ ครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับอยู่กับแอดมินนะครับเทพโยนะครับ ภาพและเสียงไม่ชัดเจนแจ้งเลยนะครับ สามต่อหนึ่ง หน้าซ้ายครับ โอ้โห ยกขึ้นมา โอ้โหหัวคมจริงๆครับน้องแชมป์ครับ นี่แหละครับเป็น อีกหนึ่งแมตช์นะฮะสำหรับน้องแชมป์นะครับในการ comeback นะครับเพราะว่าหายจากการ หายหน้าหายตานะครับจากการเดี่ยวแพ้ข้ามฟรีนะครับ กลับมาอีกครั้งก็เจอกาลาพอดีครับ หน้าขวา กาลาเปิด ยกขึ้นมาครับ โอ้โห นะครับไม่อยู่ครับเป็น เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับกาลาได้เสิร์ฟนะครับ ก็ครับตอนนี้สามต่อหนึ่งครับกาลาได้เสิร์ฟ ชาวเมียนมานะครับ หน้าซ้ายโอ้โหลูกเสิร์ฟครับ นี่ครับหัวครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟเท่านั้นนะครับเจ้าแชมป์นะครับต้องพยายามออกลูกเสิร์ฟนะครับตอนนี้ช่วงต้นเกมนะครับรู้สึกว่ากาลาจะดู คมกว่านะครับลูกเสิร์ฟนะครับก็ไม่แน่นะครับยังไม่จบนะครับเพราะว่าน้องแชมป์ก็พยายามเดาลูกเสิร์ฟเหมือนกันนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับเดียวกับนักตะกร้อชาวพม่าที่ไม่ใส่รองเท้าเลยนะครับ สกอร์ครับตอนนี้หนึ่งต่อสาม หน้าซ้าย จะลากขึ้นมาครับ โอ้โหเหยียบข้ามหัวเลยครับ เหยียบข้ามหัวเลยครับกะลาครับ ตอนนี้คือน้องแชมป์พยายามตัดนะครับเสิร์ฟปั่นตัด ตัดซ้ายแทงขวานะครับแต่ว่าคือทีเด็ดเนี่ยจำได้นะครับว่าน้องกะลานี่ถ้าเดี่ยวเจอลูกหยอดนิกวังมดนี่ไปไม่เป็นนะครับ ตอนนี้สามต่อหนึ่งครับ หน้าซ้ายครับ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ สี่ต่อหนึ่งครับไปแล้วครับ น้องแชมป์นะครับต้องขอเวลานิดนึงนะครับขอเวลานอกครับ ก็ตอนนี้ครับเป็น สี่ต่อหนึ่งครับ ก็ครับตอนนี้สี่ต่อหนึ่งครับกาลาได้เสิร์ฟ หยอดโอ้โหลูกหยอดครับ เนียนมาก โอ้โห หนึ่งต่อสี่นะครับ เจ้ากาลา นะครับ ก็ครับตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์ครับ หน้าซ้าย ยกขึ้นมา โอ้โห ไม่ลงนะฮะลูกเสิร์ฟนะครับยังไม่ลงครับ เจ้ากะลานะครับ น้องแชมป์ยังเสิร์ฟไม่ลงนะฮะท่านผู้ชมต้องรอสักครู่นะครับ ว่าน้อง จะแก้เกมยังไงนะครับตอนนี้ สี่ต่อหนึ่งครับ กะลานี่เสิร์ฟพุ่งดีเหลือเกินครับดูนะครับ มาขวา ลากขึ้นไป โอ้โห มานะครับตอนนี้สกอร์ครับ กะลานำอยู่สามแต้มนะครับหนึ่งต่อสี่นะครับ หนึ่งต่อสี่ครับ หน้าขวา ไปแล้วครับมีผลนะครับสองต่อสี่ครับ โอ้โห ลูกนี้นะครับ กะลานึกว่าจะปั่นหน้าซ้ายนะครับแทงขวาซะงั้นนะครับต้องแชมป์นะครับนี่ครับ หลอกเหมือนจะปั่นซ้ายนะครับ
ไม่รู้จะบอกว่ายังไงไม่ใช่คนที่นี่ อะไรพี่ ฮะ
มาดูนะครับน้องแชมป์ครับ โอ้โหลูกนี้ออกครับลูกนี้เสียดายครับ ก็ครับตัวนี้สี่ต่อสองครับ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ โอ้โหโดนแล้วครับกะลาเป็นแต้มนะครับ ห้าต่อสองนะครับนี่ครับ ตีหัวกะลาเจ้ากะลาไปดักเลยนะครับ ตอนนี้ต้องแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับยังไลฟ์สดไม่ได้นะครับติดเคอร์ฟิวนะครับเพราะฉะนั้นเทพโยขออัดวิดีโอคลิปนะครับลง YouTube ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ติดตามผ่านช่อง YouTube นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ หน้าขวาครับหน้าขวา ยกขึ้นไป โอ้โห ถ้าดูอาการนะครับน้องแชมป์ยังพะวงลูกเสิร์ฟเจ้ากะลาอยู่นะครับ เพราะเป็นครั้งแรกนะครับเจอกับเจ้ากะลาครับกะลานี้หลายไฟนะถือว่าเก๋านะครับ เป็นนัก สองต่อห้าครับ เจ้ากะลาได้เสิร์ฟเจ้าแชมป์ได้เสิร์ฟนะครับ ไปเลยครับ ยกขึ้นมาได้ โอ้โห หัวดีมากนะครับดูครับ หักมุมเฉยเลยครับโอ้โห แน่นอนนะครับกะลาครับ ตอนนี้กะลาได้เสิร์ฟนะครับเป็นห้าต่อสองนะครับเกมสิบสามไม่มีเดียวครับ เกมสิบสามครับ ห้าต่อสองครับ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ โอ้โหนี่ครับเริ่มดักลูกเสิร์ฟเหมือนกันนะครับเจ้าแชมป์นะครับ ตอนนี้ก็พยายามนะครับพยายามที่จะล็อกเกมเสิร์ฟกะลาให้ได้นะครับเพราะว่าลูกทำนี่ไม่ต่างกันนะครับ อยู่ที่ว่าน้องแชมป์ลูกเสิร์ฟยัง ถือว่าเป็นรองนะครับช่วงต้นเกมนะครับ ก็ครับตัวนี้สองต่อห้าครับ โอ้โหเป็นแต้มนะครับนี่ครับ ปั่นหยอดนะครับเป็นสามต่อห้าครับ แชมป์สวนสยามนะครับไล่มาติดๆนะครับ นะครับ ก็ไม่แน่นะครับแต้มนำก็จริงนะครับ ยังไม่จบนะครับเกมสิบสามไม่มีเดียวครับ ก็ครับตอนนี้ห้าต่อสาม สามต่อห้าครับ มาดูลูกเสิร์ฟน้องแชมป์นะครับ ไปครับนี่ครับ สี่ต่อห้าครับ ครับตอนนี้เป็นสี่ต่อห้านะครับไล่มานะครับ กลานี้ต้องเบรกเกมนะครับ
ศึกษาเกมซ้อมเทพอย่างเดียวลูกเสิร์ฟไม่ได้ศึกษา
ดูครับ
ตามเทพสอง
เปิดดูคลิปเทพประจำนะฮะน้องแชมป์บอกครับ อันตรายครับเสิร์ฟซ้ายอันตรายมากครับ นะครับตอนนี้ก็สี่ต่อห้าครับใกล้เคียงนะครับ เงินรางวัลตอนนี้ก็ยังถือว่าสูสีนะครับ ยังต้องดูกันยาวๆนะครับเพราะว่าน้องแชมป์ก็พยายามล็อกลูกเสิร์ฟนะครับ กาลาเปิดซ้ายยกขึ้นมา โอ้โหลูกนี้ครับ ไม่ทันนะครับลูกนี้ครับ นึกว่าลูกหนักนะครับ น้องแชมป์ยืนรอนะครับ โอ้กาลาเก๋านะครับ สกอร์ที่ห้าต่อสี่ครับกาลาได้เสิร์ฟนะครับมาดูว่ากาลาเสิร์ฟไปไหนฮะ น่ะโอ้โห ลูกเสิร์ฟครับ หกต่อสี่ครับ สกอร์ตอนนี้หกต่อสี่ครับ เจ็ดแต้มเป็นแดนครับเกมสิบสามนะครับ ตอนนี้เป็นหกต่อสี่ครับ เสิร์ฟแทงขวานะครับแม่นจริงๆครับ พอดีเส้นเลยครับ สกอร์ครับตอนนี้หกต่อสี่ครับ กาลาได้เสิร์ฟ หน้าขวาไปแล้วน้องแชมป์โอ้โหเจ็ดต่อสี่นะครับ โอ้โหเจ็ดต่อสี่ครับเปลี่ยนแดนนะครับเกมสิบสามนะครับ นี่ครับเจ้ากาลานะครับ โอ้โห แน่นอนจริงๆครับลูกเสิร์ฟนะฮะ ก็น้องแชมป์นะครับยังไม่เคยเจอ กาลาเลยนะครับเป็นครั้งแรกนะครับเจอนักตะกร้อชาวพม่านะครับ แล้วขานะครับแปรเสิร์ฟข้างเสิร์ฟนี่ไม่ใส่รองเท้านะครับ นะครับจังหวะบาง แต้มอาจจะหลุดไปบ้างนะครับเมียนมานี่มันนี่มาเยอะนะครับ เอฟ ซี พม่ามาเยอะจริงๆครับนี่ผมให้ดูนะครับ โอ้โห บรรยากาศนะครับ ก่อนนี้เจ็ดต่อสี่ครับ หน้าซ้าย ยกขึ้นมา โอ้โหโดนเกี่ยวครับ โอ้ไม่ได้แต้มนะครับน้อง แชมป์ดีใจนะลูกนี้น้องกลาเสียดายแต้มนะครับ อืม ลูกนี้เห็นเห็นเลยนะครับ นะครับตอนนี้สกอร์ครับเป็นสี่ต่อเจ็ดนะครับ วันนี้เกมสิบสามไม่มีเดียวนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับ เทพโยเปิดนะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเคอร์ฟิวนะครับไลฟ์สดไม่ได้นะครับ เพราะนั้นต้อง นะครับช่างสร้างช่อง YouTube ขึ้นมานะครับจะได้ มีที่รองรับนะให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ สี่ต่อเจ็ดนะครับ ก็ครับตอนนี้สี่ต่อเจ็ดนะครับ น้องแชมป์ได้เสิร์ฟหน้า ไปนะครับเปิดซ้ายยกขึ้นมา โอ้โห คือน้องแชมป์ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับลูกนี้นะครับกะลาข้างซ้ายกะลาสังเกตนะครับนี่ครับ ข้างซ้ายนะครับใส่รองเท้านะครับ แต่ข้างขวาไม่ใส่นะครับอาศัยกระแทกลูกเสิร์ฟนะครับ นะครับ เจ็ดต่อสี่ครับ หน้าขวา ยกขึ้นมา โอ้โหลูกเตะครับ นะครับตอนนี้สกอร์สี่ต่อเจ็ดนะครับ ก็ตอนนี้สี่ต่อเจ็ด โอ้โหลูกนี้ครับ ห้าต่อเจ็ดนะครับเอาจนได้นะครับลูกนี้ ตัดหน้าขวาหยอดนะครับสังเกตนะครับถ้าเตะกับเมียนมานะครับลูกเสิร์ฟ ถ้าลูกหยอดในพม่าแตกง่ายนะครับสังเกตเจ้ากะลาเคยเดี่ยวกับนิกบางมดนะครับ แพ้ขาดนะครับ เจอลูกหยอดแต่ละทีนะครับแต่ถ้าลูกกระแทกที่พม่าเอาหัวมุดเลยนะครับ เปิดง่ายนะครับ ออกครับ ลูกนี้ออกครับ เจ็ดต่อห้าครับ กะลาได้เสิร์ฟนะครับ เจ็ดต่อห้าครับ ลูกเสิร์ฟง่ายไปครับยกขึ้นมาเอาไว้ทำไมครับโอ้โหเล็บหักหมดแล้วครับ โอ้กะลาครับ ขออนุญาตนะครับ ลูกเสิร์ฟ นะครับตอนนี้ก็ห้าต่อเจ็ดนะครับ ห้าต่อเจ็ดนะครับ ได้แต้มนะครับเป็นหกต่อเจ็ดนะครับได้มาแล้วครับสวนสยามนะครับ นะครับลูกเสิร์ฟต้องดูยาวๆนะครับ สกอร์ตอนนี้หกต่อเจ็ดครับ หกต่อเจ็ดครับ น้องแชมป์ได้เสิร์ฟนะครับ โอ้ โอ้ ออกครับ ออกครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ออกนะครับ มา เจ็ดต่อหกครับมาดูลูกเสิร์ฟเจ้ากะลาครับ ลูกนี้ลงครับโอ้โหแปดต่อหกครับ โอ้ลูกเสิร์ฟนะครับเอาจนได้นะครับกะลาครับ ขึ้นมาเป็นแปดต่อหกนะครับคู่ที่เกมสิบสามไม่มีเดียวนะครับ ใกล้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับต้องเดือดอีกแล้วนะครับสวนสยามนะอุตส่าห์ล็อกมาใกล้เคียงนะครับ แปดต่อหกครับ ตายนะน้องแชมป์ลากขึ้นมาครับ โอ้โหยังไงครับ โอ้เก้าต่อหกนะครับ นะครับสกอร์ตอนนี้เป็นเก้าต่อหกครับ โอ้เก๋าจริงๆครับลูกนี้ครับ ว่าทำได้ดีมากนะครับ นะครับตอนนี้เก้าต่อหกนะครับ ก่อนนี่เก้าต่อหกครับ ลูกตัดหน้าขวาโอ้โห สิบต่อหกนะครับลูกเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟดีจริงๆครับตัดหน้าขวานะครับ น้องแชมป์ไม่ได้รับเลยนะครับ ตอนนี้สกอร์ขึ้นมาอีกนะครับเป็นสิบ ต่อหกนะครับเกมสิบสามนะครับ ไปแล้วครับน้องแชมป์ครับ เป็นแต้มหรือเปล่านะครับยกขึ้นมา โอ้โห สิบเอ็ดต่อหกครับ สามแต้มรวดนะครับมีผลกับลูกเสิร์ฟจริงๆครับ กะลาวันนี้แน่นอนนะครับ โอ้โห เดือดจริงๆครับกะลาครับ ลูกเสิร์ฟคมมากครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับน้องแชมป์ต้องล็อกให้อยู่นะครับสิบเอ็ดต่อหกนะครับ เกมสิบสามไม่มีเดียวนะครับ ดูลูกเสิร์ฟไปแต่ละทีครับหัวเน็ตตลอดนะฮะ โอ้โหโดนเกี่ยวอีกครับ ออกนะครับลูกนี้โอ้โหกะลานะครับหน้าเป็นแต้มเหลือเกินนะครับเสียดายครับโอ้โห นะครับ นะครับ นะครับตอนนี้สกอร์ครับ หกต่อสิบเอ็ดครับ หน้าขวาครับ ยกขึ้นมาสวยงามครับ โอ้โหวิ่ง พันเฉยเลยครับลูกนี้ครับ เมื่อกี้ลากไปถึงนู้นเลยนะครับโอ้โห กาลานแน่นอนนะฮะ very strong man กาลานะครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้หยอดนะครับยกขึ้นมา นี่ครับครึ่งรอบสวนสยามนะครับ กาลาก็พยายามที่จะ เหลือแค่สองแต้มนะครับกาลาครับ วันนี้กาลามาชุดสีขาวนะครับ เบอร์เก้าสิบเก้าซุปเปอร์สปอร์ตนะครับ เอฟ ซี พม่ามาเชียร์เยอะนะครับวันนี้ครับ โอ้โหแตกง่ายๆครับลูกนี้ครับเจอลูกหยอดนะครับโอ้โห เจอลูกหยอดนะครับไปง่ายๆเหมือนกันนะครับกาลาครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ หน้าซ้ายยกขึ้นมาครับ โอ้โหน้องแชมป์นะครับ ลูกนี้ครับ น่ารับเหลือเกินนะครับลูกนี้ น้องนึกว่าออกนะครับ เอาหัวเป็นหลบนะครับถ้าเปิดหัวนี่พอดีเป็นแต้มเลยนะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ ลูกเสิร์ฟแน่นอนยิงกะลาครับ มาดูลูกเสิร์ฟเขาครับ ชาวพม่าครับ หน้าซ้าย ยกขึ้นมาน้องแชมป์ โอ้สิบสองแล้วครับเหลือแค่แต้มเดียวครับ โอ้แน่นอนจริงๆครับ โอ้โห เหลือแต้มเดียวนะครับสิบสองต่อเจ็ดนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับ ช่องคัมภีร์ตะกร้อนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ หน้าขวาครับไปครับน้องแชมป์ยังอยู่ครับล็อกขึ้นมา ไม่ข้ามเกมนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นี่ครับสปิริตนะฮะชาวพม่านะครับแตะมือครับนะครับ ขอบคุณนะครับผมเทพโยขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ